โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาโต วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรภาครัฐและเอกชน รุ่นที่ 344 อุปถัมภ์ ตั้งอยู่เลขที่ 111 หมู่ 20 ตำบลแม่สลองใน อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงราย เขต 3 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นโรงเรียนพื้นที่สูงที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ อาทิเช่น ชนเผ่าอาข่า ไทยใหญ่ จีน ลาหู่ มีเขตพื้นที่บริการด้านการศึกษาจำนวน 3 หมู่บ้าน ได้แก่ 1. บ้านนาโต หมู่ที่ 20 2. บ้านห้วยกระ หมู่ที่ 26 ตำบลแม่สลองใน อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย และ 3. บ้านแม่คำน้อย หมู่ที่ 18 ตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบัน โรงเรียนมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน เจ้าหน้าที่อื่นๆ 4 คน และนักเรียนจำนวน 305 คน จำนวน 11 ห้องเรียน บริหารจัดการโดย นางสาวกมลลักษณ์ จันทร์หลวง ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ครูระดับชั้นอนุบาล ได้แก่ ชั้นอนุบาล 2 นางสาวดวงใจ วงศ์บุตร และชั้นอนุบาล 3 นางสาวนงคราญ แดงสุวรรณ ครูระดับชั้นประถมศึกษา ได้แก่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นางสาวลลิตา นำก้าวหน้า นางสาวพนิดา ขจรเจริญเดช นางสาวพิมพร พัฒนพงษ์ธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นางสาวอัชนา ศรีแก้ว นางสาวกาญจนาภรณ์ วงศ์ชัย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นายสุพนัท เม่นแย้ม นายสมชาย วัจนะพระคุณไพศาล ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นายคมกฤษ บางวัน นายสุภากร ใจมั่น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นางสาวผกามาศ ทับทิมงาม นายสิงหา ภูธิเบศร และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นายพิชยพันธ์ จันทรา นายกันพล เชื้อเมืองพาน ข้อมูลนักเรียน แยกเพศชายหญิง และตามระดับชั้น มีดังนี้ ชั้นอนุบาล 2 ชาย 17 คน หญิง 10 คน รวม 27 คน ชั้นอนุบาล 3 ชาย 18 คน หญิง 24 คน รวม 42 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชาย 23 คน หญิง 27 คน รวม 50 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ชาย 17 คน หญิง 28 คน รวม 45 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ชาย 16 คน หญิง 21 คน รวม 37 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ชาย 16 คน หญิง 20 คน รวม 36 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ชาย 18 คน หญิง 19 คน รวม 37 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ชาย 20 คน หญิง 13 คน รวม 33 คน การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนมีจุดเน้นในการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมและพัฒนาครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา ที่เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้โดยผ่านกระบวนการคิดและลงมือปฏิบัติจริงแบบ Active Learning ยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา นำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้ PLC ในกระบวนการพัฒนาการสอนของครู ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการสอนหรือการทำงานร่วมกัน นำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาชาติ เป็นไปตามกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และสนับสนุนผู้เรียนตามกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณในการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล เป็นไปตามกฎระเบียบ ถูกต้อง โปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ พัฒนาแหล่งเรียนรู้ ปรับปรุงภูมิทัศน์ สิ่งแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอก ให้มีความสวยงาม ร่มรื่น เพียงพอ และปลอดภัยต่อการใช้งาน ส่งเสริมพัฒนาครูให้เป็นครูมืออาชีพ สู่การพัฒนาผู้เรียนในชั้นเรียนอย่างรอบด้าน บริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนการพัฒนาการศึกษา อาทิเช่น ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนติดตามจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หน่วยติดตามโครงการพัฒนาดอยตุงพื้นที่ทรงงาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ กองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร กพด. มูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย มูลนิธิกู๊ดเนเบอร์ประเทศไทย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเล่าลิ่ว โรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวง กลุ่มเครือข่ายการศึกษาแม่สลองใน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 จากการบริหารสถานศึกษาดังกล่าว ส่งผลทำให้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาโต วปรอ 344 อุปถัมภ์ ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ระดับจังหวัด จำนวน 8 รายการ จำนวนนักเรียน 31 คน นอกจากนั้น โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาโต วปรอ 344 อุปถัมภ์ เป็นโรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเริ่มงานพัฒนาเด็กและเยาวชนตั้งแต่พุทธศักราช 2534 และได้ทรงงานต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ด้วยมีพระราชประสงค์ที่จะให้เด็กและเยาวชนของชาติที่ยังขาดโอกาส อาจเนื่องด้วยความแตกต่างทางภูมิศาสตร์ สังคม และวัฒนธรรม ได้มีโอกาสเข้าถึงความมั่นคงทางอาหารและโภชนาการ มีสุขภาพแข็งแรง ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สามารถพัฒนาตนเองให้เป็นคนดี พึ่งตนเอง และช่วยเหลือพัฒนาชุมชน ให้ทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เราจะสืบสาน ประสาน สานต่อ และต่อยอด ตามแนวพระราชดำริของทุกพระองค์ให้ บนพื้นฐาน 3 ห่วง 2 เงื่อนไข 4 มิติ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง จนส่งผลให้เกิดกับผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และชุมชนสืบไป